วันนี้เราจะมาสร้างสรรค์เมนูไข่กันค่ะ ทำออกมาหอมอร่อยน่าทานมากๆเลยค่ะ รับรองเพื่อนๆจะต้องติดใจกับเมนูนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาม่าเองนะคะ วันนี้มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมค่ะ อย่างที่เห็นต้นคลิปเลยนะคะ เมนูนี้นี่ทำจากไข่ค่ะ นี่หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ วิธีการทำง่ายดายวัตถุดิบก็น้อยค่ะ ไข่ดาวกรอบๆทานคู่กับผักนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอส อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ ไข่นี่ก็จะกรอบนอกแล้วก็มีความเยิ้มๆด้านในนะคะ เป็นตานีแบบนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันค่ะ ที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็จะมีเท่านี้เองนะคะ อย่างแรกเลยวันนี้เราจะใช้เป็นผักกาดแก้วนะคะ หนึ่งหัวประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีไข่ไก่ตามด้วยน้ำสะอาด กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวตามด้วยแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผักเนี่ยของเราเนี่ยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะมาตัดตรงกลางแบบนี้นะคะ ตรงส่วนหัวเนี่ยเอาออก เดี๋ยวเวลาที่เรานำไปลวกนะคะ เขาจะได้ลอกออกได้ง่ายค่ะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตรงส่วนที่ผักกาดที่ตรงเปลือกด้านนอกเนี่ยเขาไม่สวยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลอกออกไปเอาเหลือที่สวยๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้ร้อนเลยนะคะ ใส่กระป่นลงไปสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เวลาลวกออกมาเนี่ยผักของเราจะได้เงาสวย จากนั้นนะคะเราจะนำผักกาดทั้งหัวเลยนะคะ ลวกลงไปแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาสักประมาณนับหนึ่งถึงห้านะคะ แล้วก็ยกขึ้น เราจะจุ่มยกแบบนี้นะคะ สักประมาณสามรอบค่ะ นี่นะคะ จุ่มลงไปนับหนึ่งถึงห้า แล้วก็ตักขึ้นอันไหนที่หลุดออกเราก็ตักขึ้นมาก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ผักของเราเนี่ยลวกไม่นานนะคะ ผักกาดแก้วของเราเนี่ยก็จะยังคงความกรอบไว้ได้ดีค่ะ จากนั้นเราตักขึ้นพักได้เลยนะคะ พอผักกาดเริ่มเย็นแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาลอกออกแบบนี้นะคะ เราก็จะลอกออกแบบง่ายๆค่ะ ในระหว่างที่เราต้มเนี่ยเราใส่น้ำมันพืชไปหน่อยนึงนะคะ ก็จะทำให้ผักกาดแก้วของเราเนี่ยมีความเงาสวยด้วยนะคะ ลอกออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมจานจัดเสิร์ฟไว้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทอดไข่ดาวค่ะ วิธีการทอดไข่ดาวให้กรอบนอกแล้วก็มีตานีเยิ้มๆด้านในนะคะ ก็คือเราจะใช้น้ำมันนะคะ พอประมาณนะคะ อย่าให้น้อยเกินไป รอจนกว่าน้ำมันเนี่ยร้อนจัดแล้วเราก็นำไข่ของเราใส่ลงไปค่ะ เราจะไม่พลิกกลับไปกลับมานะคะ เราจะใช้วิธีการใช้ตะหลิวเนี่ยวิดวิดวิดนะคะ เอาน้ำมันเนี่ยราดตรงบนไข่ด้านบนนะคะ จนกว่าจะสีเหลืองทองนะคะ พอวิทไปเรื่อยๆเนี่ยไข่ของเราเนี่ยก็จะหลุดล่อนออกจากกระทะนะคะ ที่ติดกระทะอยู่ก็จะหลุดออกค่ะ ไข่ของเราก็กรอบเหลืองได้ที่ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะทอดต่อไปเรื่อยๆวิธีเดิมเลยนะคะ รับรองนะคะเพื่อนๆใช้วิธีนี้นะคะ ทอดออกมาเนี่ยไข่ของเราจะมีความกรอบฟูนะคะ แล้วก็เป็นตานีเยิ้มๆด้านในค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ หลังจากทอดไข่เสร็จเรียบร้อยเรามาผัดซอสค่ะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณค่ะ จากนั้นนำกระเทียมสับสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปผัดให้จนกว่าจะมีสีเหลืองเลยนะคะ เอาเหลืองพอประมาณอย่าให้เหลืองเกินไปเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้จากนั้นเราจะเติมน้ำลงไปสักพอประมาณ สักประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มปรุงรสกันเลยด้วยน้ำตาลทรายสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ สัดส่วนของซอสเนี่ยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับรสเพิ่มได้เอาตามรสชาติที่ชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ผัดนะคะสักครู่หนึ่ง จากนั้นเราจะเตรียมแป้งข้าวโพดผสมน้ำมาค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเอาพอประมาณนะคะ ความข้นเนี่ยกะเอาตามชอบค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดผสมให้เข้ากันนะคะ ความข้นนะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับมาม่าเนี่ยพอแล้วค่ะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานำไปราดบนไข่ที่เราเตรียมเอาไว้จานนั้นของเรานะคะ นี่นะคะ ในส่วนของไข่เนี่ยเราก็ตัดครึ่งนะคะ ตัวผักกาดแก้วนี่ก็จัดเรียงใส่ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ราดด้วยซอสนะคะ ซอสก็จะมีความกลมกล่อมนะคะ ไม่รสไม่จัดเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปค่ะ เอาแบบกำลังดีนะคะ จานนี้ถ้าหากเพื่อนๆปรุงอ่อนๆนะคะ ก็สามารถทานเปล่าๆได้เลยนะคะ หรือว่าเติมให้มีความเข้มข้นนิดนึงก็สามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ถ้าอยากเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ก็สามารถใส่พริกแห้งหั่นเป็นชิ้นๆ ใส่ลงไปผัดด้วยกันก็อร่อยดีค่ะ เป็นอีกไอเดียเมนูไข่นะคะ ที่ทำง่ายรสชาติอร่อย แล้วก็โปรตีนสูงมากๆเลยค่ะ ยังไงถ้าถูกใจคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดู ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ